สวัสดีครับ วันนี้พาชมซุ้มชัวเอมนะครับ ดอกกำลังบานสะพรั่งนะครับมีผสมนิดหน่อยนะครับ แต่ชัวเอมจะเยอะหน่อยนะครับ หอมเลยนะครับ เข้ามาในซุ้มกุหลาบ ของ Rose Garden at บ้านริมแควนะครับ ช่วงนี้ตุลานะครับ วันนี้วันที่ แปด ตุลานะครับ ดอกชัวเอมก็งามสะพรั่งเลยนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเดือนฤดูพฤศจิกาธันวาน่าจะออกเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวยอดกำลังแต่งตัวมากมายนะครับ เนี่ย ดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวก็มีต้นอื่นแทรกนะครับ ก็ ปลูกไปตามความคิดนะครับ นี่ต้องตัดทิ้ง แล้วตอนนี้ช่วงนี้ก็ โรยมากนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักครับ อีกด้านนะครับ ฝนตกหนักดอกก็ สู้ไม่ไหวครับ จะต้องตัด ฝนตกทั้งวันเลยครับ วันนี้เพิ่งจะโป่งนะครับ แต่บนฟ้ายังเมฆเต็มเลยนะครับ นี่คือชัวเอ็ม at บ้านริมแควแพริมน้ำบ้านริมแควรีสอร์ท Rose Garden นะครับ ซุ้มแรกนะครับ เป็นซุ้มของชัวเอ็มทั้งหมดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ มีโอกาสเชิญเลยนะครับ ปลายปีอากาศดีมากครับ มาชม Rose Garden นะครับ at บ้านริมแควแพริมน้ำ